สวัสดีครับ พี่ชื่อนันนะครับ วันนี้เรามากับรายการ Music Lesson นะครับ ฮาร์ปมันมีอายุตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ ฮาร์ปใช้สี่นิ้ว เราจะไม่ใช้นิ้วนิ้วก้อย ก็คือเราวางแบบนี้ ทั้งสี่นิ้วคือเราต้องเหมือนเราทิ่มลงอะครับ
อยากเล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งได้จับเครื่องจริงก็รู้สึกว่าเสียงที่แบบฟังใกล้ๆมันเพราะมากๆเลย
วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่องดนตรีที่ชื่อว่าฮาร์ปนะครับ เครื่องนี้ ตอนนี้เรามีรุ่นน้องคนหนึ่งมาพูดคุยด้วยนะครับ ชื่อว่าน้องลูกศรครับ
สวัสดีค่ะลูกศรค่ะ พี่นัทมีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้เลือกที่จะเล่นฮาร์ปอะคะ
พี่ได้ยินเสียงของตัวเครื่องมาก่อน ด้วยเอกลักษณ์ของน้ำเสียงของตัวเครื่องที่ไม่เหมือนใครเลย มันเป็นเครื่องดนตรีที่ว่าเล่นแล้วเรารู้สึกมีความสบายใจมากกว่าเครื่องดนตรีอื่น ที่พี่ได้ลองจับได้ลองเล่นดูเงี้ยครับ
อืมประวัติมันเป็นมายังไงอะคะ
ฮาร์ปมันมีอายุตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ เป็นเครื่องที่มีการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงในยุคปัจจุบัน หลักๆมีอยู่สองประเภทครับ มีแบบ lever กับ pedal lever จะเป็นคันโยกจะใช้การปรับเสียงด้วยการใช้มือมาเลื่อน pedal จะมี pedal ที่จะคอยเปลี่ยนเสียงเป็นการใช้เท้าปรับแทนที่จะใช้มือ เพราะว่าเท้าจะปรับได้คล่องตัวกว่า แนวดนตรีที่ฮาร์ปเล่นอยู่หลักๆก็คือจะเป็น classical ก็คือจะเล่นอยู่ในวงออเคสตราเลย
แล้วโครงสร้างทั้งหมดของฮาร์ปเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอคะ
หลักๆของฮาร์ปจะมีเป็นสี่ชิ้นส่วนใหญ่ๆเลยนะครับ ก็จะเป็นฐาน เสา คานของตัวเครื่อง soundboard จะเป็นส่วนที่กำเนิดเสียงของตัวเครื่องนี้ครับ แล้วก็จะมี pedal ที่จะคอยเปลี่ยนเสียง sharp flat มีอยู่เจ็ดตัว ที่จะควบคุมเป็นชุดๆ ถ้าเราเปลี่ยน pedal โด ก็จะเปลี่ยนตั้งแต่โดนี้ โดนี้ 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 จนถึงโดนี้ เราดีดหนึ่งครั้งปุ๊บ เสียงจะเป็นโดแฟลต แล้วถ้าเราเหยียบลงหนึ่งครั้ง เสียงก็จะเป็นโด natural ถ้าเราเหยียบลงอีกหนึ่งครั้ง ก็จะกลายเป็นโด sharp โดยหลักการทำงานของ pedal นะครับ มันจะเป็นเหล็กเป็นเส้นๆอยู่ข้างในตัวทั้งในตัวเสา แล้วในตัวคานที่จะคอยทำงานหมุนพวกลูกบิดพวกนี้ครับ พอเราเหยียบหนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะหมุนสายให้ตึงขึ้น พอเราเหยียบอีกหนึ่งครั้ง มันก็จะตึงขึ้นไปอีก คือสายยิ่งตึงเสียงก็จะยิ่งสูงขึ้นตามลำดับของลูกบิดที่หมุนเอาไว้นะครับ แล้วก็สายจะเป็นสามวัสดุหลักๆเลยก็คือจะเป็นเหล็ก แล้วก็เป็นสายกัตตรงนี้ แล้วก็จะเป็นสาย เอ็น ที่อยู่ข้างบน แล้วก็สายสีแดง จะเป็นเสียงโด สีดำหรือว่าสีน้ำเงินนี้นะครับ จะเป็นเสียงฟา จะเป็นจุดสังเกตเวลาเราจะเล่นอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เรา ล็อกสายในการที่เราจะจับได้หนึ่งครั้งนะครับ มันจะทำให้เรา เห็นได้ง่ายขึ้น การจับทุกอย่างจะง่ายขึ้นเงี้ยครับ
อยากจะถามว่าอย่างหนูเรียนเปียโนมาค่ะสามารถฝึกฮาร์ปได้ไหมคะ
ได้ครับ เพราะยิ่งถ้าเล่นเปียโนมาก่อนนี่ก็น่าจะช่วยให้การเล่นการซ้อมได้ง่ายขึ้นเยอะ เพราะว่า ฮาร์ปก็เป็นโน้ตสองลายเหมือนกัน
อ๋อ
เปียโนก็โน้ตสองลายเหมือนกัน แต่ว่า ฮาร์ปจะมีข้อแตกต่างเดียวก็คือเรื่องนิ้วก็คือจะไม่ใช้นิ้วก้อย เพราะเป็นนิ้วที่อ่อนแอสุดและเล็กสุด เปียโนก็มี pedal เหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ฮาร์ปก็มี pedal เหมือนกันแต่แค่จะมีเยอะกว่า
ก็เมื่อกี้ได้รู้เรื่องโครงสร้างของฮาร์ปไปหมดแล้วนะคะหนูก็อยากจะรู้ว่าถ้าหนูจะเล่นฮาร์ปเนี่ยเราควรที่จะเริ่มจากอะไรก่อนนะคะ
อันดับแรกเลยนะครับ เราต้อง จูนฮาร์ปก่อน เพราะว่าอย่างทุกครั้งเราจะเล่นเราต้องจูนให้เสียงตรงก่อน การที่จะจูนฮาร์ปได้ก็คือเราจะต้องมีเครื่องเทียบเสียง เราใช้เทคโนโลยีในยุคนี้ก็คือมือถือ ในการที่เราโหลดแอป Tuner มาใช้นะครับ เดี๋ยวพี่จะจูนให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ เอาที่จูนเสียงตัวนี้ ตัวนี้นะ เสียบเข้ากับแท่งเหล็กที่เหมือนกับสายกีตาร์ที่จะล็อกไว้ที่หัวตัวเครื่องครับ แล้วก็จะเสียบเข้าไป แล้วก็ดีด ก็คือเราต้องจูนทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เส้นเลยในการเล่นหนึ่งครั้ง โอเคเนาะ ตะกี้ก็ผ่านเรื่องการจูนเครื่องไปแล้ว วันนี้พี่ก็จะพูดถึงเรื่องก็คือเรื่องการที่จะนั่ง อันดับแรกคือเราต้องนั่งขึ้นเก้าอี้ เราเอาเท้าของเราเนี่ยครับเป็นตัววัดได้เลยว่าเราควรนั่งห่างจากเครื่องประมาณไหน เพราะว่าเราต้องใช้เท้าในการเหยียบตัวเครื่องอยู่แล้ว พอเรานั่งขึ้นเก้าอี้ปุ๊บ เท้าได้ระดับที่เราต้องการแล้ว ความห่างของเก้าอี้จากตัวเครื่องแล้ว เราก็ดึงตัวเครื่องลงมา โดยที่ว่า เข่าทั้งสองข้าง จะหนีบเครื่องเอาไว้ก่อน นั่งหลังตรงนะ แล้วก็ขยับตัวเข้าหาตัวเครื่อง เพื่อให้ตัวหลังเครื่องตรงนี้ มาอยู่ที่ไหล่เรา โดยที่ส่วนที่รับน้ำหนักจะเป็นเข่าของเราที่คอยประคองเครื่อง ไม่ให้มันลงมาที่ไหล่เราจนมากจนเกินไปจนอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บจากการเล่นหรือว่าการที่เรานั่งผิดท่าอย่างเงี้ยครับ อยู่ประมาณนี้ พี่จะเริ่มจากมือขวาก่อนเนาะ เอามือวาง แบบนี้ แล้วก็อีกมือนึง เราก็จะกางแขนออกเหมือนกัน เวลาเราเล่นคือเหมือนเรากางแขนออกเพื่อ การที่เราจะ move ขึ้น move ลงได้ง่าย แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปก็คือ ฮาร์ปใช้สี่นิ้ว เราจะไม่ใช้นิ้วก้อย ก็คือเราวางแบบนี้ ทั้งสี่นิ้วคือเราต้อง เหมือนเราทิ่มลงอะครับ พอเราทิ่มลงปุ๊บ นิ้วโป้งจะเป็นนิ้วที่สูงที่สุด เราจะต้อง เว้นพื้นที่ระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วโป้งไว้ให้มาก เพราะว่าตอนที่เราดีดเนี่ยครับ พอเราดีดมาปุ๊บ เป็นการเก็บนิ้วเข้าไปเลย แล้วก็รีแลกซ์ แล้วก็ดีด ก็ตะกี้ก็คือพี่นั่งเป็นตัวอย่างไว้ให้ดูนะ อันนี้ก็คือน้องลูกศรก็จะมานั่งตรงนี้ละ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าป่ะ อันดับแรกนั่งครึ่งเก้าอี้ เท้าไว้ที่เพดเดิล อ่าแล้วก็เอามือซ้ายมือขวาจับที่ตัวเครื่องอ่าแล้วก็ดึงลงเลย ค่อยๆเอาลงมา เราจะเล่นที่ C major เพราะฉะนั้นเพดเดิลทุกตัวเราจะต้องเหยียบลงครั้งหนึ่ง โอเค เราจะใช้มือขวาก่อนเนาะ เก็บนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วกลาง ให้เป็นแค่ชี้กับโป้งแบบนี้ นิ้วชี้เอาไว้ที่สายสีแดง สายโด สายนี้ อ่า เราจะพลิกลงนี้ ก็คือจะอยู่แบบนี้ แล้วเวลาเราดีดก็คือเหมือนเราดึงสายเข้าหาตัว เหมือนเป็นการที่เรา ดึงเข้ามาปุ๊บ แล้วดีด ปล่อย โดยที่ว่านิ้วของเรา จะดีดปุ๊บแล้วก็เก็บเข้ามาที่ฝ่ามือเลย โดยที่นิ้วโป้งห้ามลงไปเด็ดขาด ถ้านิ้วโป้งเราลงไปมันจะเป็นการขวางนิ้วชี้ที่จะเข้ามาเก็บในในฝ่ามือเรา หนึ่ง สอง สาม คราวนี้เราจะลองไล่สเกล C major ดูนะ อ่ะลองดูลองดู เปลี่ยน เก็บนิ้ว เก็บนิ้ว หนึ่ง สี่ มือหนึ่งมือซ้ายเนาะ ก็จะเหมือนกันเลย เหมือนกันกับมือขวาเลย ก็คือใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งก่อน หนึ่ง สอง สาม พยายามเก็บเข้าเพื่อเป็นการรีแลกซ์
โอ้ย
โอเค ลองดีดสองมือพร้อมกันไหม มือขวาจะต้องอยู่สูงกว่ามือซ้ายนิดนึงนะครับ โอเค แล้วก็ดีด สายต่อไป สายเล่ นิ้ว นิ้วโป้งเชิดขึ้นครับ เก็บนี้ ดึง เอื้อมมับฟึบ
อึ๊บ
อ่าแล้วก็การที่เราจะเอาเครื่องลงคือตัวเครื่องมีน้ำหนักค่อนข้างมาก การที่ว่าเราจะเอาลงมาเลยเครื่องอาจจะแบบกระแทกพื้นเลย แล้วมันอาจจะทำให้กลไกเสียหายได้ในบางส่วน ตอนเราเอาลงเราต้องค่อยๆดึงลงมานะ
อืม
โอเค โอเคครับ น้องลูกศรก็ตะกี้ก็เล่นจบไปแล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้
ก็รู้สึกชอบค่ะ ตอนนี้มีความสุขมาก <laughs> เพราะว่าอยากเล่นมาตั้งนานแล้ว เพิ่งได้จับเครื่องจริงก็รู้สึกว่าเสียงที่แบบฟังใกล้ๆมันเพราะมากๆเลย
โอเคเนาะวันนี้เราก็ได้รู้ถึงองค์ประกอบของตัวเครื่อง การนั่ง การจับเครื่อง การวางนิ้ว ในคลิปหน้าเราจะพูดถึงเทคนิคแบบฝึกหัด การวอร์มที่จะเล่นเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ <laughs>
ก็คือเราไล่สเกลเครื่อง ไล่ขึ้นลงแบบ full range เลยก็คือสี่ octet สามารถติดตามผลงานดนตรีของพวกเราได้ที่ Mahidol Music Channel นะครับ